สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะจ๊ะมาแล้วค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อ่ะมาดูกันขอไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนมกราคม ปักแรกนะสองห้าหกสี่ค่ะ ปีใหม่ค่ะปีใหม่แล้วนะคะโอเค Happy New Year ไปด้วยเลยกันเนาะ ขอให้พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Duchess of Swords โอเคคุณอยู่ในภาวะที่ระวังตัวอยู่คุณยังระวังตัวในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่คุณยังเป็นเด็กถือดาบอยู่เลย นะคะอืมคุณยังอยู่ในภาวะที่แบบฉันยังระวังตัว ยังระวังตัวในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้อยู่คุณคุณมีภาวะที่แบบ ต้องรู้ทันให้ได้กับความสัมพันธ์ที่เข้ามาหรือว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ นะ คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ The Death ใครเพิ่งจบกับใครมาคุณเจอในภาวะที่แบบอาจจะเพิ่งจบกันหรือเลิกกันกับใครคนใดคนหนึ่งมานะคะความสัมพันธ์นี้มันยาวนานมากแล้วอะแล้วมันเป็นภาวะที่แบบ อยู่ๆก็มีปัญหากันในเรื่องของการวางอนาคตไม่เหมือนกันคุณมีเส้นทางของคุณเขามีเส้นทางของเขานะคะเรื่องนี้ด้วย นะคะแต่พยายามยื้อและรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้กันอยู่สักพักใหญ่เลยแหละ นะคะ สองไม้เท้าอือฮึแต่ว่าภาวะนี้ก็คือแบบ อยู่ๆก็จบกันไปแต่ไพ่สองเหรียญคือเหมือนจบ จบจบรุนแรงไม่เอาพอเลิก แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ภาวะที่สองเหรียญคืออะไร ใบนี้บอกหลายทีแล้วว่าระหองระแหงแต่ก็ไม่เลิกลากันจริงๆหรอกดวงยังไม่ขาดกันจริงๆนะคะ และสิ่งที่คุณเจอกันมามีอะไรกันอีกบ้างคะ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันแล้วก็ Father of Swords Judgment เห็นไหมไม่จบกันจริงๆ Judgment ก็มาบอก คุณอยู่ในภาวะที่ต่างคนต่างไปเก็บตัวคุณเองก็ไปเก็บตัวนะคะเงียบไปหายไปแต่ไพ่บอกว่า มีผู้ใหญ่หรือใครบางคนเป็นตัวช่วยสมานความสัมพันธ์นี้ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาใช่ไหม ไพ่ Judgment ก็เอามาบอกอีกนะคะว่าพวกคุณยังมีบุญยังมีกรรมต่างๆที่ยังต้องอยู่ร่วมกันอีก นะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ไปไหนเนาะอืม Son of Swords Son of Wands อ่ะพอกลับมาแล้วความสัมพันธ์ก็เหมือนเริ่มต้นใหม่เหมือนริริจะรักแบบเธอก็ไว้ตัวฉันก็ไว้ตัวเนาะเออมันเป็นภาวะแบบนี้นะคะ อืม แต่เหมือนกับมันวางอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างรักตัวเองเป็นที่ตั้งคุณมีเป้าหมายของคุณคุณมีเป้าหมายของคุณชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นไม่สิดูความคิดเขาก่อนความคิดของเขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Master of Cups และสามไม้เท้าค่ะเขายังอยากไปต่อคุณนะ ถ้าเขาห่างไปหายไปก็คือแบบเขาเขาไปเยียวยาความรู้สึกตัวเองก่อนค่ะเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นแล้วเขาก็จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเริ่มมารีสตาร์ทกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ นะคะไพ่หนึ่งเหรียญโอเค เขาเขาก็กลับมาในรูปแบบใหม่ก็คือกลับมาในรูปแบบที่ว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่รักตัวเองเป็นที่ตั้งเช่นเดียวกันไพ่หนึ่งเหรียญ นะคะคือเหมือนกับคุณเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจหรือเป็นสิ่งที่ผลักดันทำให้เขาแบบ ได้ไปต่อในเรื่องราวของชีวิตของเขา นะคะด้วย แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าหนทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อไปอุปสรรคมันเยอะอยู่เหมือนกันคุณกับเขามีภาวะกันในเรื่องของอารมณ์นะ อืมให้ระวังที่ทะเลาะกันเนี่ยจ้ะ อืมนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนา พฤษภค่ะ The High Priestess เห็นไหมมีโอกาสทะเลาะกันอีกเนี่ยด้วยเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลย Tower อีก อารมณ์อารมณ์เลยค่ะ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎแล้วก็มีเกณฑ์ที่ จะมีสงสัยกันเคลือบแคลงสงสัยกันในเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะแล้วมีการจะต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องของอารมณ์ด้วยเรื่องของความรู้สึกอะไรหลายๆอย่าง แต่ Chariot ก็บอกว่าถึงทะเลาะกันยังไงพวกคุณก็ยังจะควบม้าไปกันต่อไปกันเรื่อยๆแหละนะคะทั้งที่รู้รู้ทั้งทั้งที่รู้และรู้อยู่ว่า ความสัมพันธ์นี้มัน มันมันกระท่อนกระแท่นแต่ก็ยังจะไปต่อไพ่สิบถ้วยมีเกณฑ์ที่ครอบครัวหรือใครต่างๆหรือสังคมรอบข้างนำพวกคุณกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่า สถานการณ์อะไรบางอย่างโดยแบบเขาเรียกว่านะสถานการณ์อะไรบางอย่างโดยบังเอิญที่ทำให้คุณจะต้องกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาได้คุยกันกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าใครเป็นครอบครัว เรื่องราวของคำว่าครอบครัวมันทำให้พวกคุณยังต้องอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้ ทำให้พวกคุณยังต้องอยู่ด้วยกัน เพราะคำว่าครอบครัวนี่แหละนะคะ คุณเจออะไรกันเอ่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับพวกคุณอีกสองใบแล้วกันค่ะ Temperance นะคะอุ้ยอารมณ์นะระวัง The Sun ไม่แย่หรอก The Lover มันทั้งคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะความสัมพันธ์นี้จะกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเราเห็นใจเขาเขาเห็นใจเรานะคะแต่ว่าเห็นใจเป็นพักๆเอางี้แล้วกันเป็นภาวะที่แบบเห็นใจกันแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนาะ เออเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการงานการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ห้าถ้วย อยากทำงานที่รักก็ไม่ได้ทำเนาะ The Devil อยากทำงานที่เรารัก แต่ก็ยังไม่ได้งานที่เรารัก อืม สามถ้วยอีกแล้วก็ The Devil อีก อารมณ์ไม่เสถียร ไม่เสถียรเท่าไหร่ คิดมากเหนื่อย นะคะ มันมันเป็นภาวะที่แบบ อะไรวันเนี้ยวนเวียนไปหมดปัญหายังคาราคาซังในเรื่องงาน อาจจะมีงานค้างไว้ยังไม่พ้นปีใหม่ นะคะ อาจจะมีงานค้างเอาไว้ แล้วก็ยังไม่พ้นที่จะปีใหม่เลยคุณก็ต้องแบบเอาอีกแหละ มีเรื่องราวมากมายที่จะต้องกลับไปเคลียร์แบบไม่ได้แบบไม่ได้มีการปิดงบได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่มีปัญหาค้างค้างที่ต้องติดคุยกับลูกค้าอีกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเป็นคนที่แบบในช่วงที่แบบเที่ยวยังไม่สนุก ต้องแบบมีเรื่องงานเข้ามากวนใจนะคะ อืมอ่ะทีนี้มาดูกันที่ การเงิน มันมีเงินอยู่เรื่อยๆอ่ะ <laughs> คุณมีเงินตลอดอ่ะ คุณมีเงินอยู่เรื่อยๆ คุณมีเงินอยู่เรื่อยๆนะคะ เจ็ดไม้ สามดาบ ไปรับปากอะไรกับใครไว้เรื่องการเงินแล้วต้อง เราต้องต้องให้เขาอะระวังเรื่องคำพูดของตัวเองในเรื่องของการเงินไปพูดอะไรไว้ต้องทำตามสัญญานะแล้วคุณจะต้องแบบ สมมติรับปากใครเอาไว้ตอนแบบ ด้วยด้วยตอนแบบตอนอารมณ์อะเอาไม่เอาให้ เออให้ไปเลยเอาเอาให้ไปเลยแต่พอรู้สติกันมาอีกทีเอ้าไปรับปากเขาทำไมวะ นะคะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเสียทรัพย์แบบนั้น แต่เงินยังมีอยู่เงินยังงอกเงยเงินยังโฟลว์อยู่นะคะแต่เพียงแค่ว่าพูดอะไรไปเรื่องเงิน มีสตินิดนึงให้ระวังนิดนึง นะคะ อืม แม้แต่เรื่องงานก็ตามมันมีเกณฑ์ที่จะมีผลกระทบด้วยนะพฤษภเรื่อง ผลกระทบแล้วคุณต้องรับผิดชอบอ่ะ คุณจะต้องไปรับผิดชอบอ่ะ ถ้าเราพูดอะไรไปโดยแบบเราแบบไม่ใช้สติอ่ะใช้เรื่องของอารมณ์เป็นใหญ่ให้ระวังนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อกับคนโสด ว้าว the love Eight of Swords โอเคหนึ่งดาบ มันจะมีความรักที่เป็น puppy love เข้ามาหาคุณ เป็นความรู้สึกที่แบบคุณรู้สึกอุ้ยนี่มัน first love ของฉัน หรือนี่มันรักแท้ของฉัน แต่ไพ่หนึ่งดาบออกมายังบอกให้ระวังอยู่ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังจะต้องอยู่ในพื้นฐานของการที่แบบ อย่าเพิ่งไปชัดเจนอะไรมาก ลองดูความสามารถของเขาก่อนว่าเขาอยากเข้าหาเราจริงๆไหม เขาชอบเราจริงๆหรือเปล่า แต่ไพ่หนึ่งดาบมันมีเกณฑ์ว่าคนที่จะเข้ามา เป็นความสัมพันธ์ที่ดาบมันสองคมอะ รู้สึกดีต่อกันนะ เป็นพลังงานที่แบบดึงดูดกัน รู้สึกดีต่อกันมากๆ แต่มันไม่มีการผูกมัดน่ะ เขาเองก็ยังไม่คิดผูกมัด เช็คให้ดีก่อน อืม สถานะไม่ชัดเจนจ้ะ Son of Swords อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลยังคุ้มครอง สติสัมปชัญญะของคุณอยู่ ใช้คำนี้เลยนะ คือยังไง แป้งว่าคุณ คือเหมือนกับถ้ามีเรื่องร้ายอะไรหรือมีเรื่องไม่ดีอะไรอ่ะ จะมีสิ่งใดหรือมีเซนส์อะไรมาบอกคุณให้คุณรับรับมือกับมันได้อยู่ คุณยังมีสติกับการที่จะรับมือกับสิ่งสิ่งนี้ได้อยู่ นะคะ คุณยังมีสติกับการที่คุณจะต้องรับมือกับสิ่งสิ่งนี้ได้อยู่ ให้ได้ คุณยังมีสติกับการที่คุณรับมือสิ่งสิ่งนี้ได้อยู่ อืม อารมณ์อ่ะ ให้ระวัง ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ อืม ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ไม่อารมณ์คุณก็อารมณ์เขาที่แบบ มันชนกันปะทะกันนะคะ แต่ไพ่บอกว่ามันจะมีสิ่ง สิ่ง สิ่งที่มาบอกคุณหรือมีคนมาช่วยหรือว่ามีสถานการณ์บางอย่างมาช่วยทำให้สถานการณ์นี้มันคลี่ คลี่คลายไปได้ นะ อ่ะ ดูต่อ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ คนมีคู่จ้ะ Independent The Hangman ไป ภาวะเนี้ยต้องให้อิสระแก่ตัวเราด้วยและเขาด้วย ไม่ใช่ให้อิสระชีวิตเขาไปไหนก็ไปเรื่องของเธอ อันนั้นคืออีโก้แล้ว อันนั้นคือการทะเลาะแล้ว แต่การให้อิสระคือให้พื้นที่กับเขา เช่นแบบเห็นเขานั่งอ่านหนังสืออยู่ก็แบบอ่าให้เขาอ่านหนังสือไปสักพักหนึ่ง สมมติถ้ารักถ้าอยากเราอยากมีเรื่องคุยแล้วก็อ่ะโอเค เป็นยังไงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าจุกจิกจู้จี้ เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ชัดๆเลยอย่าจุกจิกจู้จี้ นะคะ แล้วก็ Hangman กับ The Hierophant บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Master of Swords ไพ่ Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภลัคนาพฤษภสถิตอยู่ในการอ่านคนมีคู่ แป้งมองว่าคนมีคู่ คุณต้องปล่อยความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบ flow บ้าง ให้เขามีพื้นที่ของเขาแล้วคุณมีพื้นที่ของคุณ ความดีงามของความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ เอาง่ายๆเลย ทุกอย่างมันยังโอเคอยู่ เขายังมีสติในการที่เขาอยากจะรักคุณต่อไป คุณเองก็ต้องมีสติในการที่ต้องรักเขาต่อไป ต้องเป็นคนที่เดินไปด้วยกันด้วยสติ อย่าใช้อารมณ์นะคะ อืม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ดวงทั่วไป ดวง general ไม่ใช่ดวงใครดวง ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะ อ่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ ไลน์ แอด นะคะ ไลน์ แอด นะคะ ไลน์ แอด เนาะ ไม่ใช่ Facebook มีทั้งหมด สาม ลิงก์ด้วยกันเป็น Facebook Fanpage แล้วก็เอาไว้ติดตามกันถ้าเป็น Facebook Fanpage แต่ถ้าเป็น ไลน์ แอด นี่คือเอาไว้ เอ่อ กดเข้ามาเพื่อสอบถามการดูดวงส่วนตัวนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนก็ขับไปไหน ไปเที่ยวไหนหรืออะไรกันก็ขับรถให้ดีๆ ส่วนใครอยู่บ้านอะไรก็ขอให้แฮปปี้กับการที่แบบเรื่องดู Netflix สั่งอาหารมากินอย่างมีความสุขกับครอบครัว อย่าลืมที่รักสำคัญมาก การ์ดอย่าตกนะคะ แมส ล้างมือบ่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สถานการณ์ยัง ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจหรอกนะ ก็ การ์ดอย่าตก สู้ๆ โอเคทุกคน โชคดี สวัสดีค่ะ